หนึ่งสองสาม Happy
Happy birthday to you
birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Day to you เป่าเทียนเลยค่ะ เป่าเทียนเลยค่ะ
เฮ้ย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 
ฮะ
จะทำอะไรจะทำอะไร
อ้าว
เอาวันเกิดไม่ใช่เหรอ
ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ
ก็ไม่รู้ว่ามาทำอย่างนี้อ่ะ
วันนี้จัดที่บางเลนเลยร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ครับผม
เอาเลยอ่ะ
ป้าจะทำอะไรอ่ะ
เอ้า
เนี่ยเค้กของเจ๊วันนี้มันเกิดเจ๊นะ
ขอให้ทุกๆคนที่มาพูดกับเราดีๆ อย่างนี้ขอพระโอ้ยพระขอให้ถูกหวยวันที่หนึ่งทุกคน
สาธุ โอ้
อ้าววันนี้ทำไมไม่ถูกอ่ะเจ๊
รางวัลที่หนึ่งด้วย
ทำไมไม่ถูกหวยแดกนะ
ป้า
หม่ำเลยนะ
หวยเพิ่งแดกไปจะถูกได้ไง
อุ้ย
อ้าวงวดต่อไปก็อาจจะถูก
เอ
เออ
เออก็ต่อไปอ่ะ
องวดต่อไปก็ได้ มันไม่ได้มีแค่งวดเดียว
อาเจ๊ ป้อนหน่อย
ไม่ต้องไม่เอา
เฮ้ย ขอกินด้วยคนได้ไหม
ป้า
เขาขอ
ขอ
ฮะ
กินเค้กหน่อยป้าจ๋า
ขอขอกินได้ไหม
เราจะทานอะไรก็ทาน
โยโย่ถือไง
กินได้ไหมเนี่ย อืม
โหอร่อยจังเลย
เจ๊ทำไมมันหวานจังเลยอ่ะ
วันนี้มาจากไกลถึงบางเลนนครปฐมเลยนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
จะพูดอะไรล่ะกูจะสับนี่
วันนี้มันเกิดป้ารัตนานะจ๊ะ
อร่อยมาก
เปิดนี้พันสองเหรอเขาบอก
อืม
ป้า
อืม
แม่ค้าเท่าไหร่ อันนี้กี่บาท
เก็บตังค์เลยครับ เก็บตังค์เลย
ป้าร้อยสามเก้า
ร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามเก้า
เอา
ร้อยสามเก้าเจ๊
น้องใครสั่งมาล่ะ
เอาวัน
เอาวันเกิด
ก็ป้าก็ป้าจะแดกเองก็จะสั่งนะ
เกิดเจ๊ไง
ขายังไงเนี่ย
เฮ้ย แล้วใครเลยแดกกันเนี่ย
อ้าว
เอา
พูดอย่างนี้นะกูจะคุยกับทางบ้านเหนือบ้านใต้หมดเลยอะ
มาให้พูดอย่างนี้สั่งมาแดกด้วยแล้วก็ต้องจ่ายด้วย
เหรอ เอา
โอ้ยพูดจาอย่างนี้นะ คืนนี้กูจะสวดสับเลยนะ
อืม
สั่งทุกอย่างเลยแต่ตอนจ่ายตังค์ถามว่าใครสั่ง
กูไม่ได้ กูไม่ได้สั่งนะน้องเขาเป็นคนดีเขาทำให้เนี่ย
เมื่อกี้รัตนาสั่งใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยเจ้าของร้านเขาบอกเนี่ย
น้องคิดว่าป้าสั่งเลย
ฉันไม่รู้เลยว่าฉันสั่งยังไงทำอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็
อ่ะแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ก็ป้าชี้ว่าจะแดกจะแดกจะแดก
นี่ อย่าฟังนะไอ้คนนี้ไม่ใช่คนบ้านฉันเลย
อย่าฟังนะฉันน้องพี่โนด
ตักนินลัดดาวว่าโอ้ย
รัตดา
ดาไทยมาโนด
ไอ้แม่ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ใช่คนจริงนะพระสงฆ์สับเลย เดี๋ยวกูจะพูดความจริงต่อพระเลยนะ
ป้า สั่งมาขนาดนี้ แล้วตอนจ่ายตังค์อะใครจะจ่าย
อ้าวเขากินแล้วเนี่ย
แล้วใครสั่งละควายสั่ง
ควายตังค์
เดี๋ยวกูจะบอกพี่โน้ตพี่ศักดิ์เนนเลยชีวิตจริงก็จะมากันแล้ว
เจ๊
อ้าวเขากินใหญ่
อร่อยเปล่าอร่อยไหม
ต้องพี่ต้องพี่ต้องพี่ต้อง
เลยเนี่ยเขาปลากินใหญ่เลย
อร่อยไหม
พี่จะหกแล้วจะหก
ป้าจ๋า อ้าวตายแล้วเจ้าของวันเกิดไม่ได้กินแล้วเอากินกันใหญ่แล้วกินกันหมดเลย
ตัด ตัด
เจ๊ขอกินด้วยคนนะ
อ้าว
โอ้โหเขาบอกมายับเลย
มึงแดกไปเถอะตายกันเร็ว
อืม
จริงนะกูจะสวดสับจริงนี้นะ
ไปกินก่อนเจ้าของวันเกิดได้ไงเนี่ย เอาหมดแล้วไม่ทันแล้ว
ชีวิตกูไม่ใช่แบบนี้เลยนะพระสงฆ์บอก
แล้วแบบไหนอะแล้วแบบไหนอะ
เจ๊
พวกมึงเป็นหมา
เจ๊เจ๊ไม่ทันเขานะ เอาใส่กระเป๋ากางเกงก่อนเจ๊
อ่าเจ๊เอาเอาใส่ไปเดี๋ยว
แล้วป้าจ๋าแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวกูจะบอกกับตำรวจ
กูนึกว่าเขาทำอะไรมิบมิบมิบเอากระเป๋าตังค์ยัดข้างใน
แล้ว
ดิฉันเป็นพยาบาลค่ะ
ป้า
ไอ้ควายนี่ไม่ใช่บ้านฉันเลย คือควายหมดเลย
แล้วพี่โน้ต
เออ
เนี่ยนะนะ
เป็นไร
ไม่เมื่อกี้ที่ของมุดมุดอ่ะเขาเอาเอาตังค์เขาไปยัดเข้าไปในกลัวว่าตัวเองต้องจ่าย
ตำรวจจะมากันแล้ว
อ้าว
เฮ้ยบินมาแล้ว
ทุกคนฟังนะ พวกมันสั่งกันฉันดิฉันไม่รู้เรื่องเลย
อ่า เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่
พัน
ฉันไม่รู้เรื่องนะ
ร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาบางเลน
เจ๊เจ๊เจ้าของร้าน
ไม่จะไม่
เจ้าของร้านออกมาแล้วเนี่ยเจ้าของร้านมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไม่รู้เรื่องเลยนะ
แนะนำเลยร้านนี้ร้านอร่อย
ให้พวกมันจ่ายมันสั่งไปฉันไม่รู้เรื่องเลย
ร้านดังบางเลนก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา
เจ๊จ่าย
ห้อยขา
ไม่
ตังค์
บางเลนเนี่ย
เจ๊ได้เหี้ย
จะตบปากเลย
เฮ้ยมึงนะเดี๋ยวพี่โนนมาสักนินมา
น้อง น้องจ๋าล้างถ้วยเลยไหม
เจ๊
ไปล้างถ้วยแล้วแหละ
ป้าป้าพันกว่าบาทจ่ายด้วย
บินบินเข้ามาเนี่ยป้าจ๋า
น้องเจไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
บิ
อ้าว
ไม่รู้ได้ไง
ใครใคร ไม่เจ๊ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็เจ๊แดกข้าว
เฮ้ย
เจ๊
ผัด แดกอะไรไม่รู้จักเนี่ยเรียกว่าอะไรไหมอ่ะ
บิงซู
ทุกคนฟังไว้นะไอ้นี่ไม่ใช่คนแถวนี้เลย มันเป็นหมากันค่ะ
เออ อืม
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมา
นั่นป้าไปอ้วกหลังร้านเลยที่ป้าแดกไว้ไปอ้วกหลังร้านเลย
เฮ้ย มึงเอาไป
มิ้น
สักเบือนู่นนู่นน่ะ
พี่ น้องเขารอตังค์ใครจ่ายอ่ะ
ป้าไอ
นี่ดิฉันไม่รู้เรื่องเลยนะ นี่มันมาวางตรงเนี้ย
เฮ้ยเขาถือปืนมาแล้วอ่ะเขาถือปืนมาแล้วอ่ะ
เจ๊ ปืนมาเจ๊
ป้า
ถือปืนมาแล้วอ่ะเอาดิ
ปืน
ยิงไอ้เหี้ยพวกนี้เลยค่ะกูดิฉันเป็นพยาบาลในบ้านพ่อแม่ฉันรู้เรื่องดีนะ
ป้าแล้วป้าแดกขนาดนี้แล้วป้าไม่จ่ายตังค์ได้ไงป้า
โอ้ยกูไม่ได้แดกเลยเขามาวางพวกมึงตักแดกกันเนี่ย
เออ ใครใครใครกินใครกินให้มันจ่ายเลย
น้องฟังเจนะเจไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวก่อน แล้วใครกินข้าวผัด
เฮ้ยกูกินข้าวสิ
พันหนึ่งข้าวผัดอันนี้พันหนึ่งครับ
เฮ้ยมึงไม่ต้องมาพูดแล้วนะไอ้ควายดอง
เท่าไหรพันหนึ่งไหมข้าวข้าวผัดพันหนึ่งครับ
น้องทำไมเขาพูดอย่างนี้ล่ะ
ก็ต้องแจกก็ต้องจ่าย
เดี๋ยวโทรบอกพี่โนตแป๊บนึงนะเจ๊เดี๋ยวไป
เออโทรเลยมาเลย
เอาปืนมาเลยเอาปืนมาเลยเอาปืนมาเลยน้อง
ดิฉันเป็นน้องพี่โนฉันเป็นพยาบาลพี่โนเป็นตำรวจ
อ่าขอตังค์อ่ะ
พวกมันไอ้ขี้ข้าทั้งนั้นเลย
เออเออ
ที่ค่า
กินได้ไหม
เออ
ที่มาไป
ไม่ใช่
อ่ะ
ที่มา
คนบ้านนี้เลยเนี่ยมันมาทำกันอย่างเงี้ยเนี่ย
เจ๊ แล้วเอามืออุ้มเนี่ยเอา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 มือปิดเป๋าตังค์เนี่ย
เฮ้ย มึงมาดูกูหน่อยสัตว์เนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมา
ถือปืน
เอ้ยเนี่ย
พี่โนดจะมีเพื่อนตำรวจเยอะ
มาได้ไหม
เอามือเอาเอามือเอามือกดเป๋าตังค์อะ
มันสั่งกันนะนะมันแดกกันเนี่ยเห็นไหมมันมามาพูดจากับฉันนี่ฉันเป็นพยาบาลค่ะ
พยาบาลแดกก็ต้องจ่าย
เฮ้ยกูไม่ได้แดกเลยมึงมายัดกันเนี่ย
เนี่ยข้าวผัดแล้วใครกินเนี่ยข้าวผัดอะ
เฮ้ยข้าวกูกิน
ก็ต้องจ่ายพันยังไง
เฮ้ยมึงไม่ต้องมาพูดนะไอ้เหี้ย
เออ
อร่อยไหมอร่อยไหมเจ๊
จ่ายตังค์
บ้านฉันตระกูลดีๆทั้งนั้นเลยค่ะลูกพ่อลูกแม่ที่แท้จริง
อ่ะ ข้างบนเลี้ยงหมูข้างล่างขายของ ข้างบนเขาเลี้ยงหมูปูบ้านเขาเลี้ยงหมูนะข้างล่างขายของป้าเขาอะ
เออ ไอ้ปืนนะปืนหล่นแล้วอ่ะเจ๊
ป้าเนี่ยตังค์เขาจ่ายไปดิจ่ายตังค์น้องไปเลยน้องน้องเขารอเนี่ย
น้องมันทำอย่างนี้เจ๊ไม่สบายใจเลยนะ
โอ้โหเดี๋ยวหนูเมื่อกี้หนูบอกพี่โนตแล้วพี่โนตกำลังจะมาเจ๊
โอเคมากับตำรวจใช่ไหม
ใช่ดิใช่ พี่โนตกำลังจะมา
ไม่ตำรวจก็ต้องจ่ายตังค์
เฮ้ยเจ๊ต้องจ่ายตังค์นะ
แดกก็ต้องจ่ายป้า
ฟังไว้นะพวกพวกมันพวกมันสั่งกันที่ฉันไม่ได้กินเลย
เนี่ยเนี่ยเอามือเอามือกด
พอคุณทำมามันสั่งกันมันแดกกันเนี่ย
เนี่ยเรากินเราไงกินเรา
เจ๊ไม่เกี่ยวเหรอ
เห็นไหมเนี่ยโอ้ยปากทีนะโอ้โห เดี๋ยวคืนนี้กูจะสวดสับเลย
ตักคำใหญ่เลยนะ
ดิฉันเป็นพยาบาล
โอ้โหมึงตักทีนะ โอ้โห
ตักคำใหญ่เลยเดี๋ยว
น่ะดูมันตักนี่เห็นไหม
อุ๊ยตายละ
ตักแล้วโอ้ย
น่ะน่ะ
อุ้ย
ไอ้แม่เยะ
อ้าวป้าป้าก็แดกมึงดิ
กูไม่แดกแล้วนะตระกูลจริงบ้านฉันดีค่ะเรียบร้อย
เออ
พี่นอดเป็นตำรวจดิฉันเป็นพยาบาลน้องอีกนะ
เออ
โอ้โหทำกันอย่างด้วยความเคารพเลยพระสงฆ์สั่งก็
แล้วแล้วจะ
ข้างบนเลี้ยงหมู
ดีละ
ข้างบนเลี้ยงหมู
ข้างล่าง ข้างล่างขายของ
ไม่เลี้ยงแล้วนะ
ข้างล่างขายของ
ข้างบนขายของข้างล่างเลี้ยงหมูเยอะเลย
อ๋อ
พี่นอดเป็นตำรวจดิฉันเป็นพยาบาล
เอาข้างบนไม่ได้เลี้ยงหมูนี่มาใส่ร้ายเจ๊เนาะ
ข้างบนเลี้ยงหมู ข้างบนเลี้ยงหมู
เออ นี่จะตายเดี๋ยวคุณนะ
เออ
เอออย่าเพิ่งกินจ่ายก่อนจ่ายก่อนค่อยค่อยค่อยกิน
ไอ้แม่เย็ด
เฮ้ยจ่ายก่อนค่อยกิน
โอ้ยไอ้สัตว์
เออ
เดี๋ยวกูสวดคืนนี้นะพระสงฆ์สั่งบทสวดมาหมดเลยกับตำรวจ
เนี่ยเอาตังค์จ่ายก่อนกู
เออ
เดี๋ยว
กูไม่
เอาตังค์เนี่ย
จ่ายจ่ายตังค์ก็ได้
นะนะ
เนี่ย
จ่ายแต่ข้าวผัดอย่างเดียวอ่ะ
ดิฉันมีไม่เยอะเลยนะ
ฉันมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะมันก็ต้องจ่ายน้องเขา
นี่มันสั่งแดกกันนี่เดี๋ยวมาให้ฉันจะจ่ายตังค์
เออ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกินจ่ายตังค์ก่อน อย่าเพิ่งกิน
ไอ้แม่ ไอ้แม่
เอ้ยอย่า
ว้ายไอ้แม่เย็ด
เอ้ย
เดี๋ยวตำรวจพี่โนดแอบยิงแล้วจะมากันแล้ว
อ้าว
เออ
เดี๋ยวกินหน่อยนะ
เห็นไหมล่ะมันกินทีไหม
โอ้ย
เนี่ยเจ๊
ไอ้หน้าหมา
ใหญ่ด้วย
น้องน้องมิ้งเลยไม่รู้จะเก็บที่ใครดี
พวกมันเนี่ยจะไม่รู้เรื่องเลยมันจ่ายแล้วมาวางอย่างเงี้ย
เออ
มันสั่งเขาแล้วมาวางอย่างนี้นะ เดี๋ยวคืนนี้กูจะสวดสับเลย
เออ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกินจ่ายก่อน
อืม
ไอ้ชิบหายกูกินข้าวนะ เดี๋ยวคืนนี้กูจะสวดสับเลยนะพระสงฆ์สั่งมา
เออเจ๊
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
กูกินข้าวนะไอ้แม่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่โนนก็มาแล้ว
ป้าจ่ายน้องนะ
ยังไม่ถึง
อร่อยไหมเจ๊อร่อยไหม
เรียบร้อยไปนานแล้ว
ฮะ
เรียบร้อยไปนานแล้ว เอาเจ๊จ๋ามันทวงเงินยิกๆหนูไม่สบายใจเลยอะ
จ๋า ทำกันอย่างนี้นะ เดี๋ยวพระก็จัดการให้คนมาแอบยิงแล้วคนมันตายก็พูดกันมา
ใช่แล้วหาว่าเนี่ยจานละพันเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเขาถูกจะจานสามสี่สิบบาทเอง หาว่าพันหนึ่งอะเจ๊
ไอ้หน้าเฮีย
โอ้ย.